ฮัลโหลวาเลนน้องชายวาเลนน้องชายมานี่กันน้องออกไปไหนวะ
ครับพี่พี่วิลลี่ครับพี่
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
มาเดี๋ยว ถือมาเดี๋ยว
พี่วิลลี่ครับพี่
เลขอะไรครับน้องชาย
สองหกสามครับพี่แล้วครับพี่
ไอ้รับผิดชอบรับผิดชอบได้เลยแต่ไม่อยากถือไว้
ครับผม
วิคอมครับพี่วิลลี่คอมครับ
ไม่มาโทรมาอีกแล้วนี่ไอ้บุญมันโทรมาอีกแล้ว
ใครใครโทร
ไอ้คนนี้เนี่ยไอ้คนนี้มันโทรมาอีกแล้วนี่ว่าไงน้อง
ไม่แล้วมันยกไหมนี่เฮีย
มันโดนมันเออ
อันนี้มาถึงอันนี้ใครแทงกับใคร
มานี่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 ดิเฮียจะอธิบายเป็นภาษาไทยให้ฟัง
ไม่ผมแทงไฟล่าสุดไง
อธิบายอธิบาย
อ่าก็คือ อ่าเองเองแทงอะไรเองแทงอะไร
แทง จี ซี
อ่าแทง จี ซี เราไฟล่าสุดเนี่ย สภาประกาศว่าปรับ จี ซี แพ้ถูกไหม
อ่า
อย่างอย่างนี้มันก็
แต่มันยังไม่ไฟเลยนะเฮียมันยังไม่ไฟเลยนะ
เองเองแทงแพ้เองแทงแพ้ชนะน้อง
มันยุติมันยุติมันโดนปรับเฮีย
มันไม่ได้ยุติเอ้ามันยุติแล้วมันไฟสี่โดนปรับแพ้เองได้เข้าไปฟังไหมนี่ แล้วถ้าเออถ้าดัมเบิลเฮดโดนปรับปรับแพ้แล้ว จี ซี ชนะเฮียก็ให้ เฮียก็ให้เหมือนกันถูกไหมล่ะ ไหม
ไม่แต่นี่มันยกไม่ล่ะเฮีย
ไม่นี่คือเดี๋ยว
เลย
คาสิโนมันเป็นอย่างนี้เดิมพัน
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวให้เฮียอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับ คือตอนนี้เราต้องอิงตามที่ ที ซี ประกาศก่อนครับหนุ่ม
ใช่มันทุกโต๊ะมันเป็นอย่างนี้นะถามโต๊ะโต๊ะ not change not change ก็รับแบบนี้
จี ซี จี ซี โดนตัด จี ซี โดนตัดจบไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าโดนโดนตัดจบแล้วเท่าทุนนะแต่ว่า จี ซี โดนตัดจบแล้วแล้วแพ้ get ไหม
ครับ
จี ซี ยังต้องเสียเงินให้ดับเบิลเฮดเลย get ไหมเพราะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า G เพราะว่าตอนนี้มันเกิดเกิดเรื่องโปรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ซี เอ็ม ดี อะไรเงี้ย จี ซี เลยโดนตัดจบ โดนตัดจบแพ้
ใช่ไฟสี่ด้วยไฟที่เองแทงด้วยถ้าไฟห้าเออถ้าเองแทงไฟห้าอะไรเงี้ยคืนให้ได้อยู่ไฟที่ยังไม่เกิดอ่ะแต่ไฟมันเกิดขึ้นไฟสี่ไง ไม่คือทำไม
แต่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 มีกรณีนึงมีกรณีนึงคือตอนเนี้ย จี ซี อ่ะ ร้องเรียนอ่า Double Head ด้วยก็คือเหมือน จี ซี จะบอกว่า Double Head มันก็มีคนใช้โปรด้วยเหมือนกันใช้ ซี เอ็ม ดี ด้วย get ไหม
ถูกตอนนี้นายกกำลังตรวจสอบ
ใช่นายกกำลังตรวจสอบ ที ซี กำลังตรวจสอบกับนายกอยู่ว่า Double Head ใช้หรือเปล่าถ้า Double Head ใช้อ่ะมันจะโดนตัดสิทธิ์ ก็คือทั้งคู่เลย get ปะก็คือโดนตัดสิทธิ์ทั้งคู่ทั้งคู่อาจจะโดนปรับคู่กันอะไรก็ว่าไป
เพราะว่า
ใช่มันจะเป็นการยศแล้วก็จะเป็นการเท่าทุนนั้นนั่นแหละใช่แล้วถ้ามันเป็นเวนั้นอ่ะคือเราอ่ะจะคืนทุนให้ครับเอ้ยคืนต้นให้อ่ะ
ใช่
ใช่เราจะคืนต้นให้แต่ทีนี้คือมันตัดจบแล้ว จี ซี อ่ะเป็นฝั่งทำผิดไงแล้ว จี ซี โดนปรับเป็นแพ้ใช่มันไม่ได้ตัดจบเพราะเรื่องแบบคำพูดคำจาหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นตัดจบแพ้ ใช่เราเราต้องโฟกัสตรงนี้ก่อน
จริงๆอ่ะผมตอนแรกผมก็ว่าจะคืนแล้วผมคุยกับเพื่อนผมว่าเอ้ยแก๊งแบ็คแจ็คเราโตแบ็คแจ็คเราคืนดีไหมวะแต่ว่าผมกลัว คู่แข่งแบบ กฎอันนี้เนี่ยมันเป็นตกโต๊ะตกลงกันอ่ะทุกโต๊ะก็คือแบบว่าเล่นกฎนี้ไงโต๊ะน็อตเชงก็เล่นกฎนี้ เพราะว่าไม่งั้นผมจะโดนกระทืบเพราะว่าแบบ มันต้องเป็นตามหลักกฎคาสิโนแบบเหมือนกันทุกแก๊งทุกแก๊งทุกโต๊ะทุกโต๊ะอ่ะเข้าใจไหม ไม่งั้นอ่ะผมผมให้ไปเนี่ยแล้วโต๊ะอื่นรู้อ่ะผมโดนโต๊ะเราทำไงอ่ะ โต๊ะผมให้ผลประโยชน์เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะเขาไม่
โดน ผมโดนน็อตน็อตเชนกระทืบอีกโอ้
เออเออไหนเลย
ไม่ไหวแล้ว ต้องไปคุย
มันไม่คุ้มหรอกครับเงินแค่สามแสนกับแก๊งผมโดนกระทืบอ่ะผมเอาไว้อยู่แล้วแต่ผมต้องทำตามแบบนี้เพราะว่า
ใช่
สมาคม คาสิโนเขาตั้งกฎมาแบบนี้ไง
แต่แบบ
ไม่ใช่เลยเฮีย
อ่ะ
ไล่ไป
สมาคมอะไรเฮียเนี่ย
สมาคมอ่ะมันไม่เชื่อก็ไปไปถามพวกอันนี้ก็ได้น็อตเชงอ่ะไปถามน็อตเชงไป
ถามโต๊ะอื่นก็ได้โต๊ะอื่นเขาก็ว่า
ไปถาม
ไม่
อย่างนี้ถาม
โต๊ะโต๊ะโต๊ะน็อตเชงไป
ถามโต๊ะอื่นก็ได้
ไม่ถามตอนเช้งตอนเช้งกับพวกเฮียนี่รู้จักกัน
อ้าว
ถูกปะล่ะ
พวกผมก็รู้จักทั้งเมืองอ่ะน้องเอ
เออ้
ยใครบ้างที่ผมจะไม่รู้จัก
ว่านอเชงก็รับมานอเชงก็บอกว่าเอ่อปรับ จี ซี แพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่คืนเหมือนกันนอเชงยิ่งเยอะเลยห้าล้านอ่ะนอเชงอ่ะได้ไปอ่ะ เขาไม่คืนเขาตัดใจไม่คืนสักคนเลยผมบอกให้ <laughs> จากแทงสองแสนสองได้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 ไฟใหญ่ได้ไฟสอง
ก็อยากอยากให้เฮียโฟกัสตรงนี้ก่อนมันไม่ได้เป็นการถูกตัดจบแล้วเท่าทุนกันมันเป็นการถูกตัดจบแล้วแพ้
ได้ไฟสองปุ๊บมั่นใจจัดแทงไฟสามเอ้ยแทงไฟสี่แม่งเลย
ดังนั้นฝั่งที่ชนะก็มีสิทธิ์ที่จะต้องได้อะไรเงี้ย
มันแทงไฟสี่ปุ๊บเสียหมดเลยอ่ะ
ประมาณนั้น ในมุมมองของพวกผมนะ แต่ให้พูดกันตรงๆอ่ะ
เอางี้เออเองไปถามสภากับพี่เลยไหมล่ะว่าใครชนะใครแพ้ ไอเนี่ยตอนนี้เองคิดอะไรอยู่เองบอกพี่ได้นะ
ผมคิดว่ามันควรยกไงพี่
ก็อยากยกให้แต่ว่าโต๊ะอื่นเขาก็ไม่ยกไง ไหมล่ะ พูดถูกไหม งอมจัดเลยวะ เสียงมันงอมจริง ก็ควรยกอ่ะ ขอเหตุผล
อะไรนะพี่
ทำไมถึงคิดว่าควรยก
มันมันแบบ ที่ผมคิดนะคือแบบมันยังไม่ได้เริ่มไฟมันยังไม่ได้อะไรเลยพี่แล้วแบบ สภามาขอหยุดก่อนไงพี่
พวกมาเยอะว่ะ แป๊บนึงนะ แต่พวกแม่งเริ่มเยอะแล้วว่ะตัดเลย
พี่ได้ยินผมไหม
เออว่าไงไอ้ตุน
พี่พี่กิฟเงินมาให้ผมในเราสองแสนใช่ไหมแล้วมันตัวผมมัน rollback อะ
ticket ดิ ticket ดิ
เรากล่าวว่าผมผมต้องมีเงินสี่แสนในตัวถูกไหม
เออเออกูกิฟไปให้บอกแอดมินมาเอาหลักฐานที่ช่องกูได้ ticket เลย
โอเคโอเค
ไม่พี่ก็อยากคืนแต่ว่าโต๊ะอื่นเขาก็ไม่ได้คืนไงน้องก็ต้องทำตามอ่ะไม่งั้น จะเป็นแบบ เสียผลประโยชน์ให้ผลประโยชน์ไอ้อันนี้มากเกินไปอ่ะจริงไหมล่ะ แล้วทำไมเองถึงคิดว่าถึง ต้องยกอ่ะเองผลให้พี่
ก็นั่นแหละพี่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้อะ
ไงนะยังไงเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มไฟเหรอ
ใช่พี่แล้วสภาแบบขอยุติไว้ก่อน
เพราะเองเองแทนแทงไฟสี่ถูกต้องไหมครับ
เพราะเพราะเพราะแบบมัน เห็นผมฟังมาเมื่อกี้มันมีคนเพิ่งเปิดนะพี่
อย่างที่สภาตัดสิน เอาเอาน็อตน็อต มาคุยได้ไหม
ไม่รู้จักกับพวกพี่เขาหรอกพี่
ว่าผมผมก็รับความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดนายก ตรวจไม่เจอแล้วชนะร้อยผมก็รับความเสี่ยงเหมือนกันถูกปะล่ะ ถ้า Diamond Head เปิดแล้ว จี ซี โดนโดนปรับแพ้ เอ้ย Diamond Head โดนปรับแพ้ผมก็จ่ายผมพูดเฮ้ยน้อง อย่าถามเพื่อนผมดิใช่ไหมบุญ เพื่อน
รออะไรอ่ะมันมันมันไม่ได้โดนตัดจบไงมันโดนตัดแพ้ไง
ผมรับ รับความเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะมีมีโต๊ะที่จ่าย Diamond Head ด้วยนะที่ที่เอ้ยเออใช่ ที่ว่า Diamond Head ประกาศชนะมีโต๊ะที่จ่าย Diamond Head ด้วยนะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเขาดูกันที่ผลผลลัพธ์ไง คือการการแทงการแทงเนี่ยมันดูกันที่ผลลัพธ์ไงน้องเขาไม่ได้ดูระหว่างนั้นอะว่าเอ้ยแทงบอลเนี่ย นาทีที่หกสิบเจ็ด เตะกันยังไงเขาเขาไม่ได้ดูนะเขาเขาดูที่ผลลัพธ์ท้ายแล้วอะ อะไรวะนี่รีด่วนเหรอ ไม่ล่ะเองเองก็แทงมาเองเองก็ดูผลลัพธ์ไงว่าชนะหรือแพ้ ต้องไหม
ไอ้นั้นผมก็เข้าใจพี่แต่แบบ ที่ผมเข้าใจคือ คิดว่าต้องตีไงพี่ ต้องไฟท์กันก่อน มันถึงจะ นับชนะแพ้ อันนี้มันแบบมันอันนี้ที่ประกาศที่สภาประกาศมันเหมือนแบบ ตัดรวมแบบทีเดียวไปเลยครับ ถูกปะล่ะเพราะแบบมันมีห้าไฟครับ อันนี้แค่มันแบบแบบมันมันมันแค่แบบมันชนะบายอะครับมัน
ก็เช็คมันก็ไม่คืนเว้ยตัวไอ้เปียกอ่ะ ก็ไม่คืน ตอนนี้บินมันยังรันอยู่ครับคือผลมันยังไม่ออกทั้งหมดแต่ตอนนี้ผลผลผล real time ก็คือ จี ซี แพ้แต่ถ้านายกไปตรวจสอบปุ๊บว่า Diamond Head ชนะเอ้ย Diamond Head ใช้เหมือนกันผลก็คือเป็นเสมอผมก็คืนเงินให้ คุณให้เลยที่แทงมา แต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งผลนายกเช็คผิดกลายเป็นไดมอนด์เฮดใช้แก๊งเดียว จี ซี ไม่ได้ใช้เนี่ยเองก็ได้เงิน get ไหม ไอ้บุญบุญอธิบายให้น้อง
อืมอธิบายหมดแล้วต้องให้น้องเล่ามุมมองน้องมา
มองโต๊ะไงน้อง
นั่นเลยพี่มุมมุมผมก็ผมก็บอกแล้วเมื่อกี้
ต้องทำตามมาตรฐานจริงๆว่ะ
มันมีมาตรฐานด้วยเหรอพี่
มีมีครับมีมี กัน ว่าโต๊ะโต๊ะถ้าผมไม่มีมาตรฐานผมเปิดมาไม่ได้ขนาดนี้หรอก
เฮียก็อยากคืนนะเว้ยตังค์อะแต่เฮียจะโดนมันไม่ได้ว่ะเฮีย
ผมไอ้จอบผมเปิดโต๊ะมานานแล้วผมไม่ได้เปิดแค่วันนี้วันเดียวไงผม
คนอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้อะดิ
รักษาฐานลูกค้าไว้อยู่แล้วเพราะว่าอ่าถ้า ถ้าผมคืนคุณไปเนี่ยคนที่ คนที่มาแทงไฟก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่ะลูกค้าผมเยอะไงเป็นร้อยเลย ไม่ได้เปิดวันนี้วันแรกไง
ไฟก่อนไฟก่อนหน้านี้คือยังไง
ของของนัชเชงก็ไม่ได้คืนเหมือนกันอะ
ใช่ครับใช่
เฮียจะให้คืนมันก็ไม่ได้
ถ้าถ้าผมคืนเนี่ยเรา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 เขาไปโวยโต๊ะอื่นว่าเอ้ยโต๊ะนี้คืนโต๊ะอื่น ไม่ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีปัญหากันอีกอะถูกปะ
มันจะมีปัญหาทั้งเมืองเลยนะผมบอกให้นะ
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วคนมันมองมองด้วยกันก็คือมันเป็นการตัดตัดแพ้มันไม่ได้ตัดจบ
เพราะว่า ถูก ลูกค้าผมก็เยอะผมอ่ะเนี่ยไม่ใช่เองที่แทง จี ซี คนเดียวคนอื่นก็แทง ก็ไม่ได้คืนบอกว่าพี่บอกให้คำตอบไปแล้ว คนเลยร้อยกว่าคนอ่ะ
อยากให้เข้าใจอยู่แต่ก็เข้าใจมุมเองนะมันตัดตัดแพ้ไงมันไม่ได้ตัดจบ
ว่าการการเล่นพนันอ่ะเขาผลลัพธ์เว้ยอย่างเอ็งเองเล่นบาคาร่าอย่างเงี้ยเองก็ไม่ได้ดูไพ่แค่สองใบใช่ไหมล่ะ player จั่ว ได้สองแต้ม banker หกแต้มเองก็ไม่ได้เองก็ต้องดูใบที่สามผลลัพธ์ก็ถ้า player จั่วมาเป็นเจ็ดนำเป็นบล็อกเก้าก็ผลลัพธ์ก็คือ player ชนะ ท้ายแล้วการพนันดูที่ผลลัพธ์ ท้ายเลยไม่ได้ดูระหว่างนั้นว่า ทางว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับการการพนัน
ใช่ครับไออันนี้ผมเข้าใจนะแต่แบบแต่ในในมุมผมคือแบบผมไม่ได้แทงแบบแทง
เฮ้ย
อ่าผมไม่ได้แทงทั้ง ผมไม่ได้แทงรวบอะครับ มุมผมอะ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าเขาเขาตัดแพ้ไฟสี่
แต่แบบไฟมันยังไม่เริ่มเลยนะพี่
ใช่ครับเขาตัดเลยอะ ว่าโต๊ะโต๊ะอันนี้น้องน้อง คนอื่นพี่ก็ตัดตัดเอาเงินเหมือนกันไม่ใช่แล้ว ว่าถ้าคืนเอง
โหลโหลโหลเสื้อเขียวมึงมีเรื่องกับน้องๆกูอะน้องๆกูเรียกอะ เสื้อเขียว
ใครพี่ผมเหรอ
เออ
ว่าไงครับ
เนี่ยน้องกูเรียกมึงอะเนี่ยหัวทองอะมึงมีเรื่องเขาอะ
เดี๋ยวไว้งอม
ว่าไงครับเนี่ย
เขาบอกว่ามึงไปบิดตังค์ตัวบ้านเลยมึงเคลียร์ดิ
อ่ะ ผมไม่เคยไปเล่นบาร์เลย
สวย
แทงปากเปล่าอ่ะแทง
สวยสวย
ปากเปล่าอะปากเปล่าแสนนึงอะ
ปากเปล่า
ไม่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 พี่ผมไม่เคยไปเล่นบาร์เลย
แต่มันมีรูปเป็นเองไงน้อง
ก็แต่งตัวอย่างนี้เลยเนี่ย
ไหนอะพี่ผมผมขอรูปหน่อยได้ไหม
ได้เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์ห้าเจ็ดสองสี่หกหนึ่งสองครับ
โพสทวิตเลยโพสทวิตเลยจะได้ดูง่ายโพสเออจะได้ดูง่ายไป
เดี๋ยวโพสทวิตเลยโพสทวิตเลย
ผมไม่เคยไปเล่นบาร์เลยนะตรงๆอะ
ไม่รู้บอกเว้ยเนี่ยเขาดูกันที่หลักฐานเองก็พูดได้
อ่าบุ๊กผิดคนเหรออ๋อเฮีย
ผิดผิด
โอ้โทษโทษโทษ
จำผิดจำผิดจำผิด
ไอ้สัตว์
อะไรวะผิดคนเหรอเพื่อนไอ้บุญมาบุญบุญมาไอ้บุญมา
รีอะรอหลังนี้ก็ได้ค่ะ
ไอ้บุญ บุญ บุญ บุญมาดิไอ้บุญมาดิ ขึ้นรถ
มึงพวกพวกมึงยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงกับพวกมึงจัดเลยเหี้ยมึงอะไร
ขึ้นรถขึ้น รถ โอ้ยมึงไม่เร็วทาง
ปวดหัวอีหลีเว้ย
ขึ้นรถ
มึงยังไงของพวกมึงเนี่ยงงจัดเลยเว้ย
ไม่แต่จริงๆเขาไม่คืนนะอะ
โอ้ยไม่คืนไม่คืนไม่คืนมันกูเข้าใจมุมมันนะมันมันมันยังไม่ได้ไฟไงแต่สุดท้ายแล้วตัดจบแพ้ไฟสี่จบ แค่นั้นแหละ ถูกปะล่ะ แต่ถ้ามันถ้ามันจะบอกว่าเจตนาไม่ดีก็มาคุยใหม่
มันมันโทรมาเนี่ยมันโทร <laughs> เฮ้ยมันโทรมาเพื่อนเอาไงดีวะ
รับรับไม่ต้องรับก็ได้มั้งหรือจะหรือบอกว่าหรือพี่เจตนาไม่ดีนะน้องก็พี่ก็ทำตามความเป็นจริง
ไม่พี่ตกตกลงยังไงเนี่ย
อะไรนะครับน้อง
ยังไงเนี่ยพี่หนีผมทำไมเนี่ย
เอาหนีเหรอนึกว่าคุยรู้เรื่องอะนะ เพราะคนอื่นพี่ก็ไม่ได้คืนอ่ะให้พี่ทำไงอ่ะน้อง ต้องเป็นอย่างนี้ไง ว่า ลูกค้าคนอื่นพี่ก็ไม่ได้คืนเลย
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนประเทศจะรีแล้วไปเลย
โอเคนะครับน้อง ตามตามตามผลเลยเพราะว่าเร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 าเอาที่ผล ผลแล้วก็
เอีย
ออกยังไงตามนั้นเลยนะ
ครับผม ลาก่อนนะครับผมราตรีสวัสดิ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วบอกมันได้จุ๊บมั่ว
แทงแทงคู่หน้าคู่หน้าเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยว ยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ
บอกมันว่าแซ่บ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 
<laughs>
ว้าว
เหี้ย
สวยมากเพื่อน
เฮ้ยแต่แม่งงอมจริงเว้ยเสียงแม่งอะเหมือนเหมือนมันหุ้นเหมือนมันหุ้นกันมาแทงอะสี่คนอะมันวิ่งมาสี่คนอะ
ต้องอย่างนี้แหละ ใช่หรอ
หุ้นทางชีวิตพวกมันอะมาแทงอะไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่เป็นไรเพื่อนของมันต้องของมันต้องใช้ ของมันต้องใช้แบบเพื่อน
ไม่ใช่ส้มตำแต่แซ่บอีหลี
เฮ้ยสวยเพื่อนว่าแต่ว่าแต่เงินที่ได้มาเมื่อกี้สามแสนใช่ไหมเพื่อนมีมีมียังไงเพื่อน
อะเอาเท่าไหร่
เงินก้อนนั้นนี่ยังไงนะ สามแสนนี่ใช่ไหมสามแสนเป๊ะเลยปะ เออ ไอดีหนึ่งสองสามเพื่อนหนึ่งสองสาม
ต้องไปกดเพื่อน
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยกะการแทงการแทงบาร์แม่งสนุกจริงเลยว่ะ สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยว่ะ
เวทีมันอยู่ไหนวะ
แล้วก็เอาเอาเลข
ผมอย่างนั้นดิ โอ้ลูลูงี้ลูงี้เรารับ
การทำงานแม่งโคตรมันเลยว่ะ
จี ซี มาสิบ เอ็ม อ่ะเพื่อน
รออะไรอ่ะเพื่อนแล้วก็อ้างเลยแม่ง
โอ้โห
อ้างอย่างเดียว
โอ้โห
ใช้ข้ออ้างอย่างเดียวอ่ะ มันปากอ่ะ
ตู้อยู่ไหนนี่
เอาเดี๋ยวเพื่อนตรงนี้ไม่น่ามีตู้เลย รู้เพื่อนตรงนู้นตรงนู้น
เอาเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน
ตามความเหมาะสมพอเพื่อนเอาเอาคนละอันนี้ดีกว่า
เอาไปเล่นไปเล่นบาร์อีกไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่เพื่อนไม่มีเงินใช้แล้วไม่เอาแล้ว เอาอันนี้พอสี่แสนพอ
ไหนนะ แทงมาสามแสนมึงเอาเท่าไหร่นะ
เอาเท่าไหร่
แทงมาสามแสน
เดี๋ยวเพื่อนตังค์ตังค์มึงเยอะใช่เพื่อนเอาเศษเศษเอาเศษที่เหลือพอเศษที่เหลือพอเพื่อนตังค์กูไม่มีละ เอาที่เหลือพอเอาที่เหลือพอที่เหลือพอ
เลขอะไรมึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
เลขหนึ่งสองสามเพื่อนหนึ่งสองสามเอาที่เหลือพอเพื่อนเกรงใจเกรงใจ
ไม่มีบอกไม่มีบอก
ฮะฮะเฮ้ยเพื่อนขออีกแสนนึงนะขออีกแสนนึงแสนนึง
ไม่มีบอก
ขอขออีกแสนหนึ่งดีเพื่อนแสนหนึ่งแสนหนึ่ง ขาดขาดขาดมันจะครบสี่แสนละอีกแสนหนึ่งครบเลยสี่แสนใจมากพี่
ไม่มีบอกเพื่อน ไม่มีบอกเพื่อนไม่มีบอก
แสนหนึ่งก็ได้อีกแสนหนึ่งก็ได้ครบห้าแสนเลย
ไม่มีบอกเพื่อน ไม่มีบอก